พี่จะไม่สนใจตาจริงๆเหรอ แล้วถ้าตาตายให้พี่ดูล่ะ ถ้าพี่เดินออกไป ตาจะฆ่าตัวตาย
พี่บอกตาแล้วไง พี่ไม่แคร์
แล้วจอมรู้ไหม ว่าทำไมเปรถึงยอมให้จอมแบ่งมรดกไปครึ่งหนึ่ง ทั้งๆที่เปรไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ ก็เพราะว่าต่อให้เปรนะ จะเกลียดจอมมากแค่ไหน เปรก็ไม่อยากให้เสียนั้นฆ่าจอมอยู่ดีแล้วทำไมอะจอมทำไมตอนนี้จอมยังคิดไม่ได้อีกอะ ว่าจอมควรจะหยุดความเลวทุกอย่างได้แล้ว จอมแค่ต้องทำตัวให้คู่ควรกับความหวังดีที่เปรมีให้จอมเป็นครั้งสุดท้ายก็แค่นั้น จอมทำให้เปรได้ไหม
แล้วยังไงอะเป เปจะให้จอมทนเห็นไอ้แนวใครแย่งเมียตัวเองไปต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก เปอย่าหวังเลย ว่าจอมจะให้เปไปมีความสุขกับมันน่ะ
จอมต่างหาก ที่อย่าหวังเลยว่าจะได้มีความสุขกับชีวิตนี้อีก งั้นเปรจะถือว่าข้อตกลงของเราทุกอย่างเป็นการยกเลิก เปรจะฟ้องหย่าจอมและจะไม่ให้จอมเลยแม้แต่บาทเดียว ส่วนเรื่องหนี้ของไอ้เสียนั่น จอมก็เอาชีวิตไปแลกกับมันเองแล้วกัน
เป เป เปเปอย่าไปเลยนะเป เป
ปล่อย
จอมขอร้องเป
จอมปล่อย จอมเปรบอกให้ปล่อยไง
เป เปจอมไม่หย่านะจอมไม่หย่า
ปล่อย
เป
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบเนียนไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกัน แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก คิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉัน แต่เธอกลับซ่อนรักไว้ให้